ช่วงนี้รู้สึกการเงินติดขัดทำอะไรก็เหมือนดวงตก อยากจะหาที่มู เสริมดวงชะตาการงานโชคลาภให้ปังปังล่าสุดเราไปไหว้อากงเฮงเจียที่วัดถ้ำเขาชะอางจังหวัดกาญจนบุรีมาค่ะทุกคนปังแค่ไหนคือหลังจากที่มูไปไม่กี่วันงาน
หลัง ปัง
confirm แบบรัวๆเลยค่ะ และยังมีตลาดชุมชนให้เดินเที่ยว มี เอ ที วี ให้ขับรอบภูเขาแบบสนุกๆด้วยอีกต่างหากถึงจะมีกองอำนวยการให้บริการดอกไม้ธูปเทียนด้วยความที่เราเป็นคนชอบมูเราจัดเซตใหญ่เพื่อความปังขั้นสุดไปเลยค่ะที่นี่เขาจะมีจุดไหว้ด้วยกันทั้งหมด
มา ด้วย เรา โดย
หก จุดโดยแต่ละจุดจะมีป้ายบอกด้วยนะคะ
โดย
ว่าไหว้ยังไงใช้ธูปกี่ดอกจุดแรกจะเป็นศาลแปะกงแปะม่าเปรียบเสมือนเจ้าที่เจ้าทางที่ดูแลภูเขาลูกนี้ขึ้นไปอีกนิดจะเป็นจุดไหว้ฟ้าดินพร้อมเอ่ยชื่อนามสกุลตัวเองบอกวัตถุประสงค์ที่มาไหว้ครั้งนี้ให้ฟ้าดินเปิดรับโชคเฮงๆไปเลยค่ะที่สามจะเป็นอากงเฮงเจียโดยให้นำดอกพวงมาลัยมาคล้องที่กระบอกอากงจากนั้นก็ให้หน้าผากแตะตรงปลายกระบอกจิตอธิษฐานให้แน่วแน่ไม่ต้องบนบานศาลกล่าวนะคะที่สี่จะต้องเดินลอดช่องเขาลงมาฉีเทียนน้อยประธานทรัพย์ที่ห้ากุเวน้อยมั่งมีท้าวเวสสุวรรณปางเด็กบูชาเสร็จก็ผูกผ้าแดงเพื่อเสริมสิริมงคลกันด้วยนะคะที่หกเทพเจ้าไฉสิงเอียะเทพเจ้าแห่งโชคลาภถ้าใครอยากให้โชคหล่นทับเนี่ยแนะนำต้องไหว้ครบทุกจุดเลยค่ะหลังจากเสริมดวงเสร็จก็แวะเสี่ยงโชคตรงมุมนี้กันสักหน่อยบุญแล้วท้องก็ร้องทันทีนี่เขายังมีตลาดหัวกัวซานให้เดินเล่นตลาดชุมชนเล็กๆมีของให้ช็อปเยอะเลยทีเดียว
จุด ที่ เดิน พร้อม บอก จุด โดย จาก ตั้ง โดย จุด คือ จุด เป็น ไหว้ จุด เป็น คือ หลัง อิ่ม ที่ เป็น มีน้อง
น้องมาร้องเพลงให้ฟังก็แวะหาของอร่อยๆทานเท่านั้นยังไม่พอนะคะมี
แล้ว เท่า
เอ ที วี ให้ขับเที่ยวชมรอบภูเขาเส้นทางคือสนุกมากช่วงนี้คือธรรมชาติสีเขียวสดชื่นสุดๆที่อยากมามูมาเที่ยวตามเราสามารถมาได้ทุกวันตั้งแต่แปดโมงจนถึงห้าโมงเย็นตามมาเฮงๆปังๆด้วยกันนะคะ
ตลอด ยิ่ง ไกล สาม แล้ว